ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ
เออบังทีวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้เฌอปรางมาทำอะไรคะ
วันเดค่ะ
birthday ค่ะ แล้วใครร้อง
มารีวิวของเล่น
อ๋อ มารีวิวของเล่น ของเล่นอะไรคะ
Birthday to you
อืม
Happy birthday
เออ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
อ๋อ มารีวิวของเล่นเป็น Happy Birthday to you เหรอคะ โอ้โห เป่าเทียน เย้
เป็ด
เป็ดกาบกาบ อู้เค้กหล่น อ้าว ตักเค้ก
วัวคุบ
มารีวิวฮูลาฮูปไหนคะฮูลาฮูปนี่เหรอ ไหน เอ้า อันนี้เป็นฮูลาฮูปด้วยเหรอคะ
เนี่ย
โอ้โหฮูลาฮูปนิ้ว โอ้โห
เนี่ย
สีอะไรอ่ะ
นี่ทำดีโอ
โอ้ ไหนคะ โอ้โห วันนี้ใส่ปีกปีกผีเสื้อเรามาร้องเพลง Happy Birthday ด้วย เฌอปรางร้องเป็นหนอหืม
ต้องปิดค่ะ
อืม
ต้องมาแล้วค่ะ
อืมต้องมานะคะ เล่นไปเรื่อยเลยเนาะ ใช่ไหมเอ่ย
เอาเอาหินอาบน้ำเลยเหรอ
เอาเอาถามใคร <laughs> ถามใครนะอยู่ๆก็ถามใคร ถามตัวเองหรือว่าถามแม่ ฮะ ถามแม่หนู เอาเอาสีมาอาบน้ำ อันนี้เล่นไปแล้ว เล่นห่วงสีน่ะ เล่นไปแล้ว เล่นอันอื่นได้อีกไหมหืม
ให้ยายต่อให้บุตร
เอาให้ยายต่อให้ birthday เอาคุณยายต่อให้หน่อย
หัวโขกยาย
<laughs> ยายหัวโขกไม่ใช่หัวโขกยาย
หัวโขก
หัวโขก ตุ่มเลยเมื่อกี้
แม่ เบอร์ ให้แม่โตให้
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่หนูต่อให้นั่นแหละ ถูกผิดแล้วเอ็ดเอ็ดเอาสีอะไรก่อนลูก
นี่คือโต
ใช่ไหม เชปังเชปังต้องเอาสีเขียวขึ้นก่อนค่ะลูกแล้วเอาสีแดงวางก่อน สีแดงสีแดงมันจะต่อกับสีส้มไงลูก อ่าเอาออกก่อนเอาสีฟ้าวางไว้ก่อนออกข้างนอกก่อนสีชมพูด้วยแล้วก็สีเขียวด้วยเอาออกก่อนเอาสีเขียวออกอีก สีเขียวลูกสีเขียวข้างบนน่ะอันเล็กน่ะเอาออกก่อนอ่าแล้วก็เอาสีแดงวางเห็นไหมเอาสีแดงขึ้นไปวางสิ อ่าสีแดงกับสีส้มอันไหนใหญ่กว่ากัน อันสีแดงกับสีส้มอันไหนใหญ่กว่ากันเดี๋ยวก่อนลูกสีแดงกับสีส้มเห็นไหมมันผิดนะเห็นไหม วางผิดเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ อ่าเห็นก็จับวางใหม่ค่ะเอาสีส้มวางก่อน อ่าเอาสีส้มวางก่อนสีแดงเอาสีแดงขึ้นมา สีแดง <laughs> งงเอาสีส้มวาง อ่า
แดงมั่ง
อ่า แล้วต่อไปสีอะไร
สีเขียว
ค่ะ อ่า วางแบบไม่มีไม่ต้องมีกรวยเลยใช่ไหม อ่าถูกยัง จัดให้เป็นระเบียบด้วยเดี๋ยวมันล้ม ระวังเค้กล้มนะ เค้กสูงมากวันนี้เฌอปรางมาเล่นเค้กห่วงสี ร้องเพลงด้วย
Happy birthday
อืม
Happy birthday
เอาร้องต่อสิลูก Happy Birthday แล้วก็หายไปเลยป้าแมว
Happy birthday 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 birthday.
เอา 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 กระจาย เอาปีกโดลิก เอาใหม่ผิดเอ็ด
ต้องเอาสีแดงก่อน
เอ้ยสีส้มก่อนสีส้มมันใหญ่กว่าเอาพังหมดเลยยังไม่ทันได้เป่าเลยว้าย ว้าย เชฟปากินเค้กยัง กินเค้กห่วงยังเอา เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน วันวันนี้เล่นแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
เนี่ย
เฮ้ยอย่า
โอน
เชฟปังบ๊ายบายยัง อ้าวบ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องไปเล่นต่อนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเฌอปรางให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเฌอปรางสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดี
โอ้โห ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ